บริษัทตอนนี้พวกเราชาวคณะ นำของอุปโภคบริโภคไปแจกโยมน้ำท่วม เสร็จแล้วก็ กำลังนั่งเรือนั่งรถโยมทหารไปลงเรือต่อ เสร็จแล้วก็ เราก็จะเดินทางต่อไป ยัง หมู่บ้านต่างๆที่เราจะไปตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพิมาย ในอำเภอพิมายนี่ก็มีบางส่วนที่ท่วมมาก ท่วมถึงหลังคาท่วมมากเพราะฉะนั้น เราก็จะ ไปรถแล้วก็ไปต่อเรืออีกทีหนึ่งสวัสดีเดี๋ยวนี้คือสภาพน้ำท่วม ที่เรา รวบรวมจตุปัจจัยที่รวบรวมกองทุนทั้งหลายที่ ให้ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน มาแจกน้ำท่วมโยมลองคิดดูว่า น้ำท่วมเนี่ยข้าวปลาอาหารของประชาชน ราษฎรทุกคนเสียหายมากมายกายกอง ถ้าพวกเรา ไม่ดูแลกันช่วยเหลือกันตอนนี้เราก็ จะช่วยเหลือกันตอนไหนก็ลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นเรา ต้องช่วยเหลือกันตอนนี้ในยามทุกข์ยากลำบาก ข้าวปลาอาหารเสียหายหมดเลยโยม เสียหายเป็นหมื่นเป็นแสนไร่เป็นพันไร่ เป็นหมื่นไร่ เพราะว่าการท่วมน้ำน้ำมันมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมด ขาดการสัญจรติดต่อกัน ไปไม่ ไม่รู้ไปยังไงมายังไงหรอก เราก็ต้องอ่า พอมาเห็นแล้วก็เกิดความสงสาร ข้าวปลาก็เสียหายหมดนาไม่รู้เท่าไหร่ก็เสียหายหมด เพราะน้ำมันท่วม เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่โชคดีคือน้ำไม่ท่วมเราก็ต้องมองมาข้างหลัง เพื่อให้ พี่น้องของเราที่อยู่เบื้องหลังนั่น ได้มีความอบอุ่นด้วย ขอให้เราโชคดีนะโยมนะ ลุยน้ำลุยน้ำไป อีกยังหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้รถกำลังผ่านหมู่บ้านใหญ่ ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง เนื่องจากรถต้องเป็นรถสูงลุยน้ำได้ ถึงจะไปได้ไม่งั้นก็ ไปไม่ได้ รถเรากำลังไป เอาเอาของไปแจกที่บ้าน โนนทอง ตอนนี้รถกำลังลุยน้ำไป ลุยน้ำไป อีกยังหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้รถกำลังผ่านหมู่บ้านใหญ่ ไปยังอีก บ้านหนึ่ง เนื่องจากรถต้องเป็นรถสูงลุยน้ำได้ ถึงจะไปได้ไม่งั้นก็ ไปไม่ได้ เรากำลังไป เอาเอาของไปแจกที่บ้าน โนนทอง ตอนนี้เรากำลังลุยน้ำไป เที่ยวหน้าก็จะไปทางอีกอำเภอหนึ่งที่มันนั่นมาก เห็นโยมเราก็สงสารโยมก็เลยสงสัยแจกของหมดทีเดียวนี่แหละไปไม่ถึงอำเภออื่นหรอก เพราะทีนี้มันไม่พอกันน่ะ โยมมา เราจะต้องมา แจกตรงนี้แหละก่อน ถ้าไปอำเภออื่นอีกของก็ไม่พอ เสร็จแล้วก็ถ้าตรงนี้ก็ได้อ่า หลายคนหลายเจ้าเหมือนกัน ไรจะไปนี่ อืม ช่วยกันดูแล รถต้องลุยน้ำไปแล้วโยม ลุยน้ำไปเรื่อยๆยังไม่ถึงหมู่บ้านเลย ยังลุยน้ำไปเรื่อยๆน้ำท่วมจริงๆแล้วตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเลย ต้องมีคนมาจากทุกคนทุกแห่งได้มีรถสูงอย่างนี้เข้ามา ลองดูอย่างนี้ไปแล้วกัน มันท่วมมากมายก่ายกองเหลือขนาดนับ ระวังตรงนี้ด้วยนะ ระวังตรงนี้ด้วย ตัว น้ำมาเยอะเกิน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี่คือคำว่าน้ำท่วมบ้าน ท่วมช่อง เนี่ย ท่วมแล้ว รอยมันท่วม สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ที่ญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งมาหลวงพ่อนำมาถึงหมู่บ้าน โนนทองเสร็จแล้วก็พูดแล้วน้ำตาจะไหลเพราะว่า น้ำมันท่วมมากมายก่ายกองแล้วประชาชนก็ออกไปไม่ได้แล้วก็มีคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อก็มี แม่วันลูกปุ้ยแล้วก็ลูก ลูกนีแล้วก็ลูกนิ่มลูกนวลแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนแล้วเอาทหารมาช่วยเดินลงไปตามที่ต่างๆเพื่อที่จะนำของไปแจก ตามหมู่บ้านที่เราไปไม่ถึงเพราะคนก็มาไม่ได้เสร็จแล้วก็มีโยมผู้ใหญ่ ลงมารับเสร็จแล้วก็เราก็ได้นำไปแจก ยังสถานที่ต่างๆแล้วก็ แม่วันก็มาลูกปุ้ยก็มาแล้วก็พวกเรามาด้วยกันหลายคนได้รับ การสนับสนุนรถของทหาร ของพระราชากองทัพบกช่วยเหลือประชาชน แล้วได้นำเอารถนั้นมากระจายแจกอาหารด้วยกันไป แล้วนี่จบในหมู่บ้านหนึ่งแล้วเราก็จะไปรับของแล้วก็ไปอีกตำบลหนึ่งอีก ตรงนี้มันเป็นที่สูงแล้วแล้วก็ตำบลนี้ก็ หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึกลงมาแล้วก็รถรามาไม่ถึงหลวงพ่อก็เลยพาโยมบุกมาจนถึงถึงที่ เมื่อมาถึงที่แล้วก็แจกตอนนี้ประชาชนก็ยังออกมาไม่ได้เท่าไหร่เพราะน้ำมันไหลเชี่ยว แล้วเราก็เอาของลงไว้ที่ศาลาแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันทยอยเอาของไปส่งต่อให้กับพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นขอความสุขสวัสดีและความเจริญงอกงามในคุณธรรมที่ญาติโยมได้ ร่วมด้วยช่วยกันเสียสละจตุปัจจัยไทยธรรม มาให้ได้บริจาคโยมไม่ได้มาเองพวกโยมโชคดีนะเนี่ยหลวงพ่อมาแจกแทนสวัสดี ไปอ่ะ หลวงพ่อสัญญาว่าจะเสกน้ำให้หายไปโดยเร็วอ่ะ มันไม่รอดหรอก สาธุลูกบุญรักษา น้ำมา น้ำมนต์ด้วยอ้าวสาธุรับเลยอ้าว อ้าวรับด้วยอ้าวน้ำมนต์ด้วย หลวงพ่อเสกน้ำมนต์ให้ด้วยอ่ะ อ่าสาธุ สาธุอ่า มันลื่นนะโยมเวลาลุกระวังลื่นด้วยนะ อืมเอารับเลยลูกสาธุอืม อ่า สาธุอ่า มาลูกอ่าสาธุลูกมา เสื้อใครไม่รู้ตกอยู่ตรงนี้ โอเค อ้าวรับไป
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เป็นญาติโยมมาแล้วด้วยลงเรือด้วยเนาะ ลงเรือแล้วก็ขึ้นรถอีกโอ้ อ่า อ้าว หัวเขาไม่ดี แต่ว่าแลหน้าตาเป็นหนุ่มอยู่ อืม อ้าว
จูเจียมเลยเจียมแล้ว
เอาเลย อ้าว หมดแล้ว อ่า ไม่เป็นไร โยมนี่น้ำมนต์นะ
อ่ะที่เหลือน้ำมนต์ อ่ะที่เหลือมารับน้ำมนต์หลวงพ่อแล้วมา แต่ของเตรียมมาครบตามจำนวนครัวเรือนแล้วนะคะ บ้าน
โยมไหนยังไม่ได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า ใครนอนไม่หลับอันนี้แหละนอนหลับมีโยมไหนฝันว่าว่ายน้ำมาเอาเลย ยายเอา ได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย เดี๋ยวน้ำนี่จะให้เลย ไม้อยู่ไหน
อยู่นี่ครับหลวงพ่อ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย
ครับผม
หมดยัง กลายเป็นเรื่องสบายหมดแล้วนะ หมดขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยให้มีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ถ้าเราขัดแย้งกันแล้วบ้านเราจะไปยังไงเราพร้อมเพรียงสามัคคีกันช่วยเหลือกันเหมือนที่พวกเรามาอย่างนี้ก็เท่ากับมาช่วยเหลือกัน เมื่อเราได้มีโอกาสช่วยเหลือกันแล้วก็นั่นแหละคือเป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิตของพวกเราทุกประการ อืม คุณนะ เออมีไหว้พระ นา